ยิงยิงครับยิง อุ้ยลูกตะเกียบ
ได้
โดน
ภาพ
อาศัยว่าตัวเล็ก
โอ้
หลุดออกมาได้
ตัวเล็กสองคนดูตัวยังใหญ่อะ
อย่าทำอะไรเขานะ
จะบีบจะบีบ
มีคนเดียวเนี่ย ตายไปหาไม่ได้มั้ง
ทำงานแผนกเดียวกันเหรอมะนาว
จ้ะ เนี่ย
โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว
มะนาวเต้นตั้มแต่ว่าเลิกพร้อมกันอะไรตั้มนั่งอยู่หลังบูธมะนาวเต้นตั้มนั่งดู
เลยโอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนี่หว่า
กลับบ้านนะไม่
เซเว่นอีเลเว่นเลยนะพวกเธอเนี่ย
กลับบ้านนะไม่คุยกันเลย เซ็ง
ต่างคนต่างนอน
ไม่รู้จะเล่าอะไรก็เห็นก็เห็นหมดแล้วไม่รู้จะเล่าอะไรมา โอ๊ย แม่น่าจะรับผ้านะเมื่อกี้รอดขาไปแล้วนะ
แหมดึงเบาไม่ได้
กลับบ้านไปปวดเอว
แม่นเลยอะรับว่า
เก่งอยู่ตัวเดียวอ่ะทั้งทีม
เดี๋ยวโมโหกูวิ่งออกมายิงเองวะ
ยิง
ไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายเมื่อกี้แล้ว
ใช่เอาลืม ตบมืออีกแล้วอ่ะพี่ขวัญ
ลืมถ่ายไปแล้วพี่นะ
เหมือนวันนั้นน่ะที่มายิงปืนอ่ะ กรีดวางกล้องไว้แล้วตบมือ
เขารู้แล้ว <laughs> ภารกิจ
โหพร้อมกันเลย
ระวังท้องนะ
โอ๊ย
ดูกันเนาะ
เดี๋ยวพาไปตกเงือก เด็กๆเดี๋ยวพาไปตกเงือก อารมณ์เสีย
แป๊บเดียว หนูไวเกินไป
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แม่ดึงเวลาดีจริง โอ้ แฟนใครวะเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใส่โค้งหน่อยดิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเปล่าพี่เล็ก ขึ้นไปเลยพี่กุ้งขึ้นไป รีบไปหรือเปล่าเอ็กอะ โอ้ย ยิง
อืม
เราหมอยิงกัน ไม่สนใจ อ๋อ
ขาอ่อนเลย
ขออนุญาตพักห้านาที หมดแรง
นี่เขาไม่มีเบรกเลยเหรอ
เป็นไงไงพี่กุ้งมาแล้วมาแล้ว มาซ้อนกัน อุ้ย โอ้โห โรนัลโด โอ้ย ตามเหนื่อยแล้ว
ไม่วิ่งตั้มไม่ตั้มไม่ฉีกแล้วอ่ะ
อย่าบ้า
มะนาวเปลี่ยนตัวไปเล่นแทนนี้
โอ้
อ๋ออัดกันอยู่อ๋อ
โอ้
ไม่ทัน
ทั้งสนาม
เพราะฉัน
รีบรีบรีบ
ลุ้นลุ้น อืม นิดเดียวเองเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้ว โมโหโมโห
ตีกันอยู่ ลุ้นลุ้นแม่แต่ลูกหลุดขวัญ ขวัญใจเย็น
ลูกเล้าไปหมดแล้วดิ้นไปหมดแล้ววันนี้
ยิงไปเลยยิงไปเลย
โอ้ แม่ เป็นไงล่ะเครียด
เปลี่ยนตัวมั้งเนี่ย
โอ้ยเฮียเล็กก็ยิงตะพึดตะพือ ทำยิง อยากลงไปเล่นเอง โอ้
เล็งเล็งดีอยู่
เออ ได้มุมตั้งเยอะ เมื่อยแขน
สัมภาษณ์ด้วยพี่น้ำ
โอ้ยตายแล้วตาม
นาสิต
เอานะแม่ทำเลย
เอายาบ้าไหม หมดเลย
เอาอย่าบ้า
เอาเอาไปไหนแล้วพ่อ
มีแล้ว
แม่งสึกฉลับไอสัตว์เลยขาแตะไม่พ้น
ยิงเขาไว้พี่เล็กอย่างนี้แหละมันต้องมีสักลูกที่เป็นของเรา
บอลมานะ ไม่เข้าเราไปยืนบล็อกเขาเลย เล่นเขาเลยไปไม่ได้เหมือนกันบอลเขาแถวสองแล้วมองดิเราแถวสองแล้วทางด้านนี้
เดี๋ยวไม่เห็นหน้า
บอกเจ๊ดิบอกเจ๊
อ่ะ
เด็กลูกเปีย
ร้องเสียงดังกลัวลูกหลุด
ถ่ายเชียว
เอ็กซ์แม่งมึง